สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ ชื่อพี่
พี่
ชื่อพี่นโมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อพี่อะไรนะครับ ชื่อพี่
พี่นโมครับ
พี่นโมอยู่ชั้นอนุบาลไหนครับ อนุบาล
อนุบาล
2ครับ
อนุบาล2ครับ
วันนี้พี่นโมจะมาท่องอะไรครับ
กอไก่
พี่นโมท่องได้ไหมครับ
ท่องได้
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
ถ้ามั่นใจแล้ว เริ่มครับ ก
ก็เอ้ยกอไก่ข้อไข่อยู่ในราวข้อหวดของเราข้อหวยข้าวนาข้อวันกุ้งแทงคนละทางหางว่าโอ ไดก็อตาไทยดีอยิงดีจังอทางเองนี่อโลยคีเธอเธอคู่กันยิงหัว อตาสวมพันอปตักอันหันอาทานช่องลงอลังโนหน้าเก้าเท่าเท่าโดนองไอ้ไม่มองตัวเจ็ดต้องยิ้มมันตัวเต่าแรงดุงตัวทุ่งแบกคนตัวทหารอดทนตัวต้องคนนี้ลง เนื้อหนูอะไทยบใบไม้ทับทุ่งบปาตากลมอาวงหันนันอปาเทนทนอบานแรงยังอพนาตันพลัมเผากลางใบมามาคุกคักมาลักเที่ยวไรเลยว่าพายไปมาเองไก่แล้วโอ้ยลงนะละลายยันนะโอ้ยหนวดแดงตัวเจ้าขนมโอ้ยใจผ้าและตุลาผ้าลงโอ้ยเรื่องนะไอ้คุกตาโต
เก่งมากเลยครับผมให้ตัวเองหน่อยเร็วเก่งมากเลยครับ ฝากกดไลค์หน่อยครับบอกว่าฝากกดไลค์หน่อยครับ พี่นโมพูดว่าฝากกดไลค์หน่อยครับ
ฝากกดไลค์
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม